เตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับก็มาพบกันเช่นเดิมครับหนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ครับ วันศุกร์วีคเอนด์สุดสัปดาห์นะครับพรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์แล้ว คลิปนี้ครับมาพบกับฮานอยพิเศษครับบนล่างนะครับเราเมื่อวานนี้ทำอย่าประชาสัมพันธ์นิดนึงครับแต่คลิปนี้นะครับเป็นย้ำนิดนึงครับเป็นฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษเด่นบนเด่นล่างครับเด่นบนเด่นล่างนี่ครับสูตรเก่าเล่าใหม่ทั้งคู่ สองดาวทั้งคู่นะเราจะไปดูเด่นบนนะครับแต่ก่อนหน้านี้ประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งเมื่อวานนี้ครับเราทำ ฮานอยนะครับ ลง YouTube สี่คลิป สองคลิปนี่ครับนะเด่นบนล่างฮานอยพิเศษ แล้วก็ บนล่างฮานอยธรรมดาหรือฮานอยปกติผลเป็นไงครับผลก็เข้ามาทั้งสี่สูตรเลยนะครับกลับมาอีกแล้วครับเช่นเดิมสี่สูตรเลยทีนี้ ถึงชอบทำสูตรเด่นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งตอนต้นคลิปนี้ครับว่ามีสูตรไหนบ้างเข้ามายังไงกันบ้างนะครับก่อนที่เราจะมาคำนวณกัน ใน วันที่หนึ่งพฤษภาคม โอเคนะครับ เมื่อวานนี้วันที่สามสิบเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามเอาเราเอาเด่นล่างก่อน เด่นล่างนี่เมื่อวานนี้นี่ครับ สามสิบเมษายนถูกไหมครับ เราได้คำนวณได้เลขเด่นนี่ห้าเจ็ดเก้านะ ผลการออกออกอะไรแปดเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนะครับฮานอยพิเศษนะ สามสิบเมษายนแปดเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดจะเห็นว่า เด่นล่างคือเลขเจ็ดนี่นะครับเข้ามาในตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องครับนี่เลขดับไป ตัดทิ้งโอเคนะครับ แล้วที่สำคัญคือหลังจากเลขเจ็ดเนี่ยเข้ามาตรงนี้ครับประกบคู่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งประกบคู่กับเลขบินเห็นไหมครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่ครับสองตัวนี้ เจ็ดก็เข้ามาหนึ่งเราจะเป็นชุดกันได้มีกี่ชุดนะครับแบบประมาณนี้กำลังพอดีพอดีนะครับไม่มากไม่น้อยเกินไป แต่ก็ถือว่าไม่น้อยนะครับก็ถือว่าพอสมควรเยอะๆพอสมควรก็สิบกว่าชุด ไม่เกินสิบกว่าไม่เกินสิบกว่าชุดนะครับก็ประมาณนี้สิบถึงสิบห้าชุดกำลังพอดีนะครับ โดยทั่วไปเขาก็จะทำประมาณนี้นะครับ ก็เอาเลยหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเข้ามานะครับในตำแหน่งสองตัวล่างก็เข้ามาแล้วนะครับเมื่อวานนี้ นี่คือเด่นล่างนะเลขเด่นเราก็ ยังเข้าเป้า อยู่เรื่อยๆ มาดูเด่นบนทีนี้ฮานอยพิเศษเด่นบน เด่นบนคำนวณสามแปดศูนย์ถูกไหมครับสามแปดศูนย์ ออกเหมือนเดิมเหมือนกันนะครับฮานอยพิเศษนะครับเมื่อวานนี้แปดเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดนะครับเลขแปดเข้ามาในตำแหน่งร้อยบน นี่เป็นเลขดับไปเลย นี่ดับสอง แปดเข้ามาเพราะฉะนั้นถ้าดับสองได้มันก็ดับไปได้นะครับ แต่บินยังไม่เข้าบินยังไม่เข้า ตัดทิ้งไป โอเคนะครับได้แค่เลขแปดเข้ามาในตำแหน่งร้อยบน นี่คือเด่นบนนะครับเด่นบนไปจับคู่กับสามตัวบนมันก็ไม่เข้านะครับเจ็ดสองไม่เข้าเพราะว่าเราเน้นเลขแปดมันเป็นอยู่หลักร้อยนะ ถ้าหลักหน่วยกับหลักสิบนี่พอทนใช้ได้หน่อย โอเคครับแต่เลขเด่นเราก็ยังคงใช้การได้เลขวินเราก็เปลี่ยนไปใหม่ โอเคครับนี่คือเด่นบน แต่ที่สำคัญประชาสัมพันธ์อีกนิดนึง สำหรับฮานอยปกติเมื่อวานนี้โอ้โหสุดยอดครับเข้าเป้าครับ นี่ เราไปดูนี่ก่อนนะครับสองตัวล่าง เด่นล่างของฮานอยปกติฮานอยธรรมดานี่ศูนย์ สอง สาม ออกแปด สามนะครับสามเข้ามาตำแหน่งหน่วยล่างอันนี้สูตรที่สามที่เข้ามา แต่ที่สำคัญสูตรที่สี่เด่นบนนี่เข้ามาสามตัวแตก นะครับ ถึงว่าเลขเด่นเราไม่เข้าแต่เชื่อไหมครับเลขบินมีแผงฤทธิ์ นี่ครับเจ็ด ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ สองที่สำคัญคือตัวนี้ครับเจ็ดศูนย์สอง เข้ามาในตำแหน่งสามตัวบน นะฮะออกอะไรครับเจ็ดศูนย์สอง ศูนย์เจ็ดสองนี่ครับสามตัวบนเราเข้ามา มันอยู่ในชุดเลขวินเมื่อจับคู่กันสามตัวบนปุ๊บใครมีโชคก็เห็นว่ามีสมาชิกเข้าไปคนหนึ่งนี่ครับ ได้อยู่นะครับ ก็ เห็นอยู่ตัวนี้ก็โอเคก็ยังดีใจด้วยนะครับศูนย์เจ็ดสองตัวนี้นะฮะ นี่คือเด่นบนนะครับเพราะฉะนั้น ก็เป็นนี่ประชาสัมพันธ์เรียบร้อยครับสำหรับผลงานเมื่อวานนี้โอเคครับเรามาดู ของวันนี้ เริ่มจากเด่นบนก่อนแล้วกันครับ ฮานอยพิเศษเด่นบน เมื่อวานนี้นะครับเราคำนวณยังไง เราใช้หลักร้อยครับคูณสองบวกสองกันบวกกันสองครั้งนะฮะ หก สอง สิบสองเดินหน้าหนึ่งแต้มเป็นสิบสามมาเลขสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบใช้เลขศูนย์ สาม แปด ศูนย์ออกแปด เจ็ด สอง แปดเข้าร้อยบนเมื่อวานนี้ครับสามสิบเมษายน จะเดินหน้าต่อเนื่องไป ย้อนสถิตินิดนึง นี่ครับ งวดแรกครับแปด สอง สิบหกบวกหนึ่ง สิบเจ็ดเลขเจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองเลขสอง สองบวกสอง สี่ เจ็ด สอง สี่ออกสอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดกับสองเข้าสิบร้อยบนนะ ต่อมาครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายน ห้าศูนย์สองออกสาม สอง ศูนย์ ศูนย์กับสองเข้าสองตัวบน ต่อมาครับสองเข้าสิบบนหก สอง หก ยี่สิบแปดเมษายน ยี่สิบเก้าเมษายนครับสามเข้าตำแหน่งสิบบนหก สาม ห้า แล้วก็เมื่อวานนี้ แปดเข้าตำแหน่งร้อยบนครับแปด เจ็ด สองนี่ครับเลขเด่นเรา ชอบผลงานเลขเด่นก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับก็เข้ามาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้ครับหนึ่งพฤษภาคมก็จะขึ้นทำเนียบเป็นสูตรเก่าเล่าใหม่ครับสองดาวแล้วครับไต่เต้าดาวไปเรื่อยๆนะครับจะดูว่าจะได้กี่ดาว แปดงวดติดสถิตินะครับ หลักร้อยครับแปด สอง สิบหก เดินหน้าหนึ่งเป็นสิบเจ็ดได้เลขเจ็ด เจ็ดบวกห้า สิบสองได้เลขสอง สองบวกสองเป็นสี่ เจ็ด สอง สี่นะ คราวนี้บินผมคำนวณคอมพิวเตอร์มาเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับได้เป็นตัวเลขดังนี้ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เจ็ด สามนะครับมาประกบคู่กัน จะเห็นว่ามันจะมีเลขสอง กับเลขเจ็ดนะครับเป็นตัวหลักนี่มีสองกับเจ็ดที่ชนกัน ก็เอาสอง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด สอง สี่นะครับเจ็ด สี่ สอง หก สอง ห้า สอง หนึ่ง สอง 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 ศูนย์ สอง สามนี่สองเป็นหลักจากเลขบิน เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด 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 สามนี่ครับเลขสองกับเลขเจ็ดเป็นหลักแค่นั้นครับ ขึ้นมาเป็นสามตัวผมก็เอาสองกับเจ็ดเป็นหลักสอง เจ็ด หก สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด หนึ่ง แล้วก็มาเจ็ดนะครับ เจ็ด หก ห้า เจ็ด หก หนึ่งแล้วก็มาหก ห้า หนึ่งนะสำคัญเหมือนกันตัวพวกนี้แต่ถ้าลดความเสี่ยงนะครับก็จะเป็นเลขสอง เจ็ดเป็นหลักนะครับวิ่งสองวิ่งเจ็ดโอเคครับ นี่คือเด่นบนทีนี้เราไปดูเด่นล่าง สำหรับเด่นล่างเมื่อวานเข้ามาสองตัวล่างนะครับหนึ่ง เจ็ด โอเคครับ มานี้ครับคำนวณกันห้า เจ็ด เก้าออกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่างนะครับมาประกบกับเลขบินเจ็ด หนึ่งก็เข้าเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนี่แหละครับหนึ่งในนั้นก็โอเคครับอย่างต่อเนื่อง สองตัวล่างเราใช้หลักหน่วยล่างในหลักสิบล่างครับขอโทษครับหลักสิบล่าง บวกหนึ่ง สอง สองคงที่ครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า ห้า เจ็ด เก้าออกหนึ่ง เจ็ด เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยล่างครับนี่ครับ อย่าลืมครับเออผมลืมไปนิดนึงนะครับช่วงนี้รู้สึกว่ายอดวิวลดน้อยลงนะครับ แหม นะครับถ้าจะด้วยความกรุณานะครับกดแชร์ให้หน่อยครับ <laughs> ผลงานจำได้ไหมครับถ้ามีผลงานก็กดแชร์ให้นิดนึงนะครับกดแค่แชร์นะครับแชร์ไปเพิ่มยอดวิวสักนิดนึงพอ ให้มัน เหมือนเดิมนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เงียบเหงาซะเหลือเกินนะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับโอเคครับมาต่อกันเข้าเรื่อง นะครับหลักสิบล่างบวกหนึ่ง สอง สองคงที่นะครับ นะครับเราใช้หลักสิบล่างบวกหนึ่ง สอง สองคงที่นะครับย้อนหลังไปทบทวนนิดนึง สองเข้าหน่วยล่างห้า สองครับวันที่ยี่สิบหกเมษายนยี่สิบเจ็ดเมษายนหกเข้าสิบล่างหก ห้า ต่อมาเก้าเข้าสิบล่างเก้า แปดนะครับยี่สิบแปดเมษายนยี่สิบเก้าเมษายนสี่เข้าสิบล่างครับสี่ หนึ่งนะ แล้วก็เป็นมาเมื่อวานนี้ครับยี่ สามสิบเมษายนนะครับเจ็ดเข้าหน่วยล่างหนึ่ง เจ็ดนะครับแล้วก็มาเจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดนี่แหละครับสองตัวล่าง หลักสิบล่างบวกหนึ่ง สอง สองคงที่ โอเคครับเป็นงั้นเด่นล่าง หลักสิบล่างเลขหนึ่งครับบวกหนึ่งได้เลขสอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก สอง สี่ หก ไอร้อยสูตรนะครับคอมพิวเตอร์คำนวณได้เป็นเลขแปดหกสอง ศูนย์สี่สามเจ็ด แปดหกสอง ศูนย์สี่สามเจ็ดนะครับจะเห็นว่าเลขหกกับเลขสองนี่มาเป็นหลักครับสองตัวซ้ายสองตัวแรก เอาหกกับสองเป็นหลักครับผมก็ใช้เป็นหก สอง หก สี่ สอง สี่ หกเป็นหลักก็หก แปด หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด สองเป็นหลักก็สอง แปด สอง ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด กันไว้ก็เลขเบิ้ลนะครับสอง สอง สี่ สี่ หก หก นี่คือเด่นล่างเรียบร้อยครับอย่าลืมครับสองศูนย์นี้สองดาวสถิติแปดงวดนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับอย่าลืมครับตอนช่วงท้ายมีอะไรก็เข้าไปนะครับ request ได้นะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ KTV Channel ได้ตามนี้นะครับ ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเพื่อความกรุณานะครับกดไลค์กดแชร์กดแชร์ก็ได้นะครับกดไลค์ไม่เป็นไรนะครับแต่กดแชร์นี่สำคัญนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวจะไปทำฮานอยปกตินะอีกคลิปหนึ่งนะวันหนึ่งก็สองคลิปฮานอยพิเศษคลิปหนึ่ง บนล่างฮานอยปกติคลิปหนึ่งบนล่างพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ ท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณครับท่านผู้ชมเพื่อนสมาชิกที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม KTV หวยฟรี Channel นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เราสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศเวียดนามเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีไม่มีใครทราบได้นะครับว่าผลการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไรเพราะเป็นเรื่องของอนาคตอันนี้ต้องเข้าใจด้วยนะครับตอนนี้เป็นการรวบรวมสถิติเพื่อนำเสนอ ให้ท่านใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจ ครั้งครับก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามชมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้สวัสดีครับ